สวัสดีครับ สอนการใช้งานเบื้องต้นนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น minolta นะครับ hi matic af นะ ก็เป็นกล้อง auto focus นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นกล้องกึ่งไฟฟ้านะฮะ ต้องใส่ถ่านทุกครั้งนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สภาพโดยรวมอยู่ประมาณ 95% นะครับ สวยยังสวยงามอยู่นะฮะ ตัวเลนก็ยังมีโค้ดสวยนะครับ มันจะเป็นสีออกส้มๆนะฮะ ม่วงๆนะครับ ตัวนี้คือโค้ดของเลนนะฮะ ถัดมาเดี๋ยวมาดูช่องใส่ถ่านก่อน ช่องใส่ถ่านเนี่ยเปิดตรงนี้ ถ่านเนี่ยมันจะเป็น AA นะครับ2ก้อนก็ใส่ให้ตรงขั้วนะฮะ ก็ใส่เข้าไป ถ่านเนี่ยหาซื้อได้ในเซเว่นนะครับ ก็ปิดล็อกให้แน่นนะฮะ แบบนี้นะฮะ โอเคฮะ ทีนี้ก็เริ่มใช้ได้นะครับ ก็ขึ้นชัตเตอร์ตรงนี้นะฮะ กดชัตเตอร์ นี่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องการโฟกัสนะฮะ เพราะว่ากล้องเนี่ยมันจะเลือกโฟกัสให้เรานะฮะ เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถัดมามาดูตรงนี้ตรงเลนก่อนนะครับ ตัวเลนเนี่ยระยะ 38 มิลนะครับ f 2.8 นะ สิ่งที่ต้องตั้งทุกครั้งนะครับ คือตรงนี้นะ ASA นะครับ ก็คือ ISO นะฮะ สมมุติว่าเราใส่ฟิล์ม ISO 100 เนี่ย เราก็หมุนตรงนี้นะครับ เป็น 100 แบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่ฟิล์ม ISO 400 เนี่ย เราก็หมุนเป็น 400 นะครับ ตรงนี้ก็ต้องตั้งทุกครั้งนะ ตั้งให้ตรงกับฟิล์มนะครับ ถัดมามาดูตรงนี้ ตรงนี้คือตัวตั้งเวลาถ่ายนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเราใช้ผิดวิธีเนี่ย มันจะทำให้กลไกของกล้องเนี่ยค้างได้นะฮะ วิธีการใช้ที่ถูกต้องเนี่ย เราต้องขึ้นชัตเตอร์ก่อน เสร็จแล้วดันตัวตั้งเวลาถ่ายลงนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันมีคำว่า start นะครับ ให้เราดันตรงนี้นะ นี่ มันก็จะทำงานนะครับ 10 วินะ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้ตั้งเวลาถ่ายนะครับ ถัดมามาดูตรงนี้คือการล็อกโฟกัสนะครับ การล็อกโฟกัสก็คือ มาดูตรงนี้นะฮะ เวลาเราขึ้นฟิล์มไปเนี่ย การล็อกโฟกัสเนี่ย ในช่องมองเนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นรูปภูเขา คนเต็มตัว คนครึ่งตัวนะครับ คนประมาณไหล่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากดล็อกโฟกัสเนี่ยไปที่คนครึ่งตัวเนี่ย พอเราจัดองค์ประกอบเสร็จเนี่ย ต่อให้เราหันไปที่วิวเนี่ย ระยะมันก็จะอยู่ที่คนครึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรากดล็อกโฟกัสไปที่วิวนะครับ ถ้าเราหันไปที่คนเนี่ย หันไปที่อื่น จัดองค์ประกอบหันไปที่คนเนี่ย มันก็จะไปชัดตรงวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูนะครับ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่วาดนะฮะ โอเค สมมุติว่าอันนี้เป็นเฟรมนะครับ เฟรมช่องมองนะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยกดล็อกโฟกัสที่ตัวคนนี้นะครับ แล้วเราจัดองค์ประกอบให้เป็นแบบนี้เนี่ยเห็นปะจะสังเกตว่าคนเนี่ยมันจะอยู่ตรงด้านซ้ายนะครับ ถ้าเราหันกล้องเนี่ยไปที่วิวเนี่ยตัวคนเนี่ยมันก็จะชัดนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไปกดล็อกโฟกัสตรงตัววิวหรือว่าตรงเนี่ยตรงภูเขาเนี่ยตัวคนเนี่ยมันก็จะไม่ชัดนะครับ มันก็จะไปชัดตรงภูเขาประมาณนี้ ถัดมามาดูเรื่องแฟลชนะครับแฟลชเนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่ออยู่ในที่มืดนะครับแสงน้อยกล้องเนี่ยมันก็จะเตือนนะครับด้านในเนี่ยถ้าแสงน้อยเนี่ยไฟมันจะมีไฟสีแดงๆขึ้นอยู่นะครับด้านบนนะฮะถ้าไฟมันเตือนสีแดงเนี่ยให้เราเปิดแฟลชก็ดันแบบนี้นะครับมันจะมีเสียงชาร์จแฟลชนะแล้วที่สำคัญเนี่ยเราต้องรอไฟตรงนี้ขึ้นนะครับมันจะมีไฟตรงนี้ขึ้นอยู่นะฮะนี่เห็นไหมมันจะมีไฟขึ้นนะครับตรงนี้คือไฟแจ้งเตือนแฟลชนะครับมันจะกระพริบกระพริบนะถ้าอย่างเงี้ยแฟลชคือพร้อมใช้งานนะครับให้เรากดใช้งานได้ พอใช้เสร็จปุ๊บไฟมันก็จะดับไปนะครับต้องรอจนกว่ามันจะกระพริบนะครับพอมันกระพริบปุ๊บ แฟลชพร้อมใช้งานนะฮะเดี๋ยวจะยิงแฟลชให้ดูนะครับไม่แน่ใจเนี่ยว่าในกล้องจะเห็นไหมเดี๋ยวผมจะเอามือบังไว้กันคอยดูด้านในนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วแฟลชมันก็จะชาร์จรอไฟตรงนี้ขึ้นนะฮะพอไฟขึ้นปุ๊บแฟลชพร้อมใช้งานนะครับอย่ายิงให้ดูอีกที แบบนี้ประมาณนี้นะฮะเรื่องการใช้แฟลชนะถัดมามาดูห้องฟิล์มนะครับตัวห้องฟิล์มเปิดตรงนี้ปึ๊บ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะใส่ฟิล์มก็ไม่ยากนะครับเหมือนทั่วไปนะครับเราดึงตรงนี้ขึ้นก่อนให้มันโล่งๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาฟิล์มใส่เข้าไปดันนี้ล็อกจะเห็นว่าตรงแกนเนี้ยมันจะมีร่องอยู่นะครับขาวๆเนี่ยให้เราเอาเนื้อฟิล์มเนี่ยใส่เข้าไปนะฮะใส่เข้าไปเยอะๆหน่อยก็ได้นะครับขึ้นฟิล์มช่วยนะครับสัก2 ครั้ง 2 ถึง 3 ครั้งก็ได้นะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็สังเกตดูนะครับว่าตัวหนามเตยเนี่ยมันเข้าร่องฟิล์มหรือยังนะครับพอมันเข้าปุ๊บปิดฝานะฮะเสร็จแล้วมาดูตรงตัวนับฟิล์มนะครับตัวนับฟิล์มตรงนี้จะเห็นว่าเป็นตัว S นะให้เราขึ้นเป็นเลข1นะครับ แล้วก็ถ้าฟิล์มไม่หลุดเนี่ยตรงนี้ก็จะหมุนตามนะฮะ อันนี้เป็นเลข1นะครับเลข1เนี่ยก็คือภาพที่1นะฮะก็เริ่มถ่ายได้นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วอีกเรื่องนะครับด้านในช่องมองเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ด้วยนะฮะเราต้องคอยดูนะครับว่ามันโฟกัสที่ไหนนะครับด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นไกด์บอกนะครับว่าระยะนะครับเนี่ย1 ถึง 2 เมตรก็ประมาณคนถึงไหล่ประมาณนี้นะอันนี้คนครึ่งตัวนะครับก็ประมาณ2 เมตรนะครับ3 เมตรก็คนเต็มตัวนะฮะถ้า10 เมตรถึง infinity เนี่ยก็จะเป็นแบบถ่ายวิวนะฮะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เล่นง่ายพอสมควรนะฮะ เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัว speed shutter กับรูรับแสงเนี่ยเราไม่ต้องกังวลนะครับกล้องมันจะเลือก speed shutter และรูรับแสงให้นะฮะตัวนี้ประมาณนี้นะโอเคฮะพอถ่ายครบ36เนี่ยตรงตัวขึ้นฟิล์มหรือว่าตัวก้ามปูเนี่ยมันจะตึงนะครับมันจะขึ้นต่อไม่ได้นะมันจะแข็งมากนะครับห้ามไปฝืนดึงนะฮะเสร็จแล้วกดตรงนี้นะครับกดให้มันยุบเข้าไปนะยกตัวนี้ขึ้นมาจะเห็นว่ามีลูกศรนะครับเราก็หมุนกอฟิล์มนะครับหมุนไปเรื่อยนะจนกว่ามันจะฟรีนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มแล้วฮะเสร็จแล้วเก็บเปิดห้องฟิล์มนะครับ ฟิล์มมันก็จะเข้าไปอยู่ด้านในกระนะครับ ทีนี้ก็เอาฟิล์มออกนะครับ ยกอันนี้ขึ้นเอาฟิล์มออกฟิล์มเนี่ยก็เอาไปให้ที่ร้านล้างสแกนนะครับ ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆนะครับโอเคฮะก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เล่นง่ายพอสมควรนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ ถ้าเรากำลังถ่ายอยู่หรือว่ามีฟิล์มอยู่ด้านในเนี่ยหรือว่าแบบยังถ่ายไม่หมดเราห้ามเปิดฝาหลังเพื่อดูฟิล์มนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้แสงเข้านะ ประมาณนี้ครับ มีอะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก็ได้นะครับ แล้วก็ใครสนใจกล้องฟิล์มเนี่ยเข้าไปดูใน IG ได้นะฮะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ